ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระมหาศรัณย์ ปิยนโร ได้แนะนำการทำสมาธิเบื้องต้นให้แก่ชาวท้องถิ่น ก่อนที่จะนำทุกท่านนั่งภาวนาตามแนวทางวิชาธรรมกาย ทั้งยังสอบถามผลการปฏิบัติธรรมพบว่าหลายท่านเห็นแสงสว่างภายใน พระอาจารย์จึงแนะนำให้ประคองแสงนั้นไว้ ด้วยความรู้สึกเบาสบาย และมีความสุขอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งย้ำว่าผู้ใดสามารถรักษาใจได้นาน ก็จะเข้าถึงสภาวะธรรมได้ลึกยิ่งขึ้น นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้ฝากข้อคิดที่เหมือนแสงอ่อนๆในใจว่า ทุกอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นทักษะ ความสำเร็จ หรือความสงบภายในล้วนค่อยๆงอกงาม ตามจังหวะของมันเอง ยิ่งเราพยายามเร่งผลลัพธ์ ความตึงก็ยิ่งเกิดขึ้น และความสุขจากการภาวนากลับยิ่งหลบหายไป ท่านจึงย้ำว่าจงอ่อนโยนและอดทนกับโลกภายในของเรา เมื่อเราฝึกอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธี ความสุขที่แท้จริงก็จะผลิบานขึ้นจากภายใน ในเวลาที่เหมาะสมค่ะ